เอ้ยพี่
กูไม่ออก
ไหนๆเราก็ตะลุยบ้านเกย์กันแล้วอะ แม่ ตื้อตื้อตื้อ
ขอกล้วยเหรอ
กิว กูให้เชดเดอร์กิวแพ้
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
กูยังไม่
เฮ้ยชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
โอ้โหแค่
แต่เขาใหญ่อยู่นี่นะ
ชิมก่อนดิพี่ ว่าไงว่าไงพูดบรรยายมา
อันนี้เกลือเยอะกว่า
เฮ้ยแล้วนี้ชิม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  ชิมชิมชิม ว่าไงว่าไง
หมดรสชาติมันติดไก่มาด้วยมันมีกลิ่นไก่ด้วย
ใช่เหรอวะชิมดิชิมดิชิมดิ
เออ
ใช่ไก่เหรอ
อันนี้เด็ด
ฮัลโหลครับพวกคุณมาทำงานหรือมารีวิวของ กระดาษเรียนเขียนนั่นก็ได้
นี่คือสภาพของคนมาทำงาน
พี่เอฟ ถ้าใครอยากได้กระดาษทรงกระดาษสีกระดาษ100 ปอนด์กระดาษแข็งกระดาษอะไรอยู่นี่หมดนะ
ก็ถ้าทำก็ทำห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ ต้องผมมาให้
ระหว่างสองอันนี้ไม่ต้องคิดเลยอะไรชนะไอเชียนี่แน่นอน
เพราะว่ามันร้อนกว่าด้วย
ใช่ไอ้นี่มันมีรสชาตินะเว้ยพี่แต่เชียเนี่ย
มันพี่เกฟหนูก็ร้อนกว่าผมสั่งไปแล้วล็อตหนึ่งหมดแล้ว อีกมันหนึ่งแถมหนึ่งใช่ผมทำไป2 ชุด ได้มา2,000ผมดีผมเปิดก่อนก็เลยรอชุดหนึ่งใหม่
ใช่ ใช่ไม่งั้นเสีย160
สวย
บีอ่ะสองชุดเลย น้ำต่อไปน้ำ
นี่กูต้องเสิร์ฟให้มึงให้หมดเลยใช่ไหม
มาเดี๋ยวผมมีดผมออกก่อน มา
ไม่ยิงกล้องดูเซฟอยู่หน้า
มึงทำให้มันเป็นเซตหน่อย
ใช่ครับเป็นเซตเลยครับ
เซฟอยู่หน้าห้อง
ใช่เซตอยู่หน้าห้องเดี๋ยวกูจะ
<laughs> ไม่เราไม่ควรปล่อยมันเข้ามา
เดี๋ยวกูกินข้าวกัน
เอ้ย
ออกจะน่ารักนะ
กูจะไปเล่นกับเซต
เดี๋ยว
เช็คก่อนเลย
กูกินข้าว
เช็คก่อนเลย
ผมบอกเราเนี่ยแหละไม่หายหรอก
เอาไว้นี่เอ้
เช็คก่อน
ก็มันลง
ยกระเป๋ายีนของอะของ
บอกแล้วนี่พี่นี่
ของเดี๋ยวผมเช็คที่หลังเดี๋ยวผมเช็คเอง
คือสิ่งที่ผมได้หลังจากจบงานคุณบูมไป
คืออะไรวะ
เซ็ตปลูกถั่วเขียวแบบ ครบเซ็ต
กระปุกเขียว
เซ็ตปลูกทั้งเซ็ตอ่ะ
อ๋อคือใส่น้ำก็ปลูกได้เลยเหรอ
มีเมล็ดอะไรให้อยู่แล้ว ได้หลังจบงานคุณที่ถูกพูด
สักครู่หลังจากใส่แล้ว
มันใส่เหมือนเขาห่วงซอสอันนี้ที่มันก็มีซอสอยู่อ่ะ
จริงๆจริงๆจริงๆซอสนี่มันต้องใส่ข้าวแล้ว
อ้าวเชี่ยเราไม่บอกอ่ะให้ใส่ข้าว
ใช่ราดข้าว รูปก็มีมันก็เป็นรูปราดข้าว
เหนื่อยใจ
วันนี้เราจะมาบุกตะลุยบ้านเกย์
ยังดูกล้องถุงเท้านะอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะแต่แค่มันหาคู่ไม่เจอ
เออเหมือนกูอะ
ไอคนที่รักจิ้งจอกมากกว่าใคร เชี่ยขอถามนะครับนโยบายคุณคือมีมากดีกว่ามีขาดเหรอครับ
ครับ
1 แพ็ค2 แพ็ค3 แพ็ค4 แพ็ค
ก็หมดแล้วเดี๋ยวแพ็คนึงเดี๋ยวก็ซื้อใหม่
มัน
หมดไปตั้งหลายแพ็คนะเมื่อกี้
เอาตรงนะมันเหมือนนี่เว้ยมันเหมือนไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
คลังเก็บของ
ไม่ใช่เหมือนแบบ
อยู่อพาร์ตเมนต์
ฐานทัพลับอะไรประมาณเนี้ยดูดิดูมึงดูข้างหลังดิ
ไอ้
ตุนแบบ
ตื้อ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 
ตุนแบบผู้ลี้ภัย
ชั้นนั้นประมาณ 80% ของผม
80% เป็นอะไรครับเจ้าของบ้าน
ผู้ลี้ภัย
สถานหนังสือกูเวลากูจัดอยู่ตรงไหนนะต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรซุกอยู่ด้านล่างเนี่ย
นิวเอาตรงนะ ชั้นหนังสือมึงเรียบร้อยกูอีกของกูอะสมมติว่าตรงเนี้ยโต๊ะทำงานแล้วตรงเนี้ยเป็นลำโพงกูหนังสือกองบนลำโพงอะ